สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว SketchUp แล้วตัวปลั๊กอินที่ชื่อว่า Scaleon นะครับ ในส่วนของการวางแผงแล้วก็วันนี้จะมาดูการ report กันนะครับ อ่าผมยกตัวอย่างนะครับ ผมทำโครงสร้างขึ้นมานะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างการวางแผงนะครับ โดยจัด Layout นะครับ ในส่วนของตัวนะครับ Insert Solar Component นะครับ ตอนนี้ผมได้จัดวางไปละสองฝั่งนะครับ ถ้าสังเกตดูว่าฝั่งซ้ายและขวานะครับ ตัว face หนึ่งแล้วก็ face สองนะครับ นี่ face สองนี่ face หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวสองนะครับ ตัวนี้คือตัวหนึ่งนะครับ ท่านสังเกตว่ามันเอียงนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนไปทางทิศทิศใต้นะครับ ตัวนี้ส่วนของนี้ค่อนไปทางทิศเหนือนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของ report นะครับ ตรง report กันนะครับอ่านะครับ ตัวนี้นะครับ report เขาอ้างอิงมาจาก PVWatts นะครับ ตัวนี้ PVWATTS Report นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เข้าไปดูที่ตัวเว็บไซต์ของเขานะครับ นี่เป็นคล้ายๆสถาบันนะครับ รับรองการอ้างอิงพลังงานนะครับ หน่วยพลังงานนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ตัว Scaleon นะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับ วิธีการนะครับ ใช้งานของเขานะครับ ตัวนี้อ้างอิงจากคือจำลองในใน SketchUp นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรานะครับ report นะที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ อ่าในสองฝั่งนี้นะครับ อ่าผมจากนั้นผมกด report นะครับออกมาก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือผลของมันนะครับ ตัวนี้ PVWATTS Report นะครับ Station นะครับที่เขาใช้อ้างอิงก็คือจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ตัวโมเดลของผมเนี่ยอยู่ทางประเทศไทยนะครับ อยู่ตรงเชียงใหม่นะสมมติยกตัวอย่างนะครับ มี face หนึ่งกับ face สองแค่สังเกตว่า face สองนะนี่ที่ผมบอกครับเขาอ้างอิงมาจากทางแกนค่อนข้างมาทางทิศใต้นะครับ ในส่วนของค่าเฉลี่ยทั้งวันก็ในส่วนของตัวฝั่ง face สองจะมาเฉลี่ยมากกว่านะครับนี่คือกำลังไฟฟ้านะครับ อี ดี คือกำลังไฟฟ้าที่จะผลิตได้เฉลี่ยต่อวันนะครับ เดือนแจนประมาณนี้นะครับ เดือนกุมภามีนานะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือเป็นต่อเดือนนะครับ สรุปมาเป็นต่อเดือน เอช ดี เอช ดี คือการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์นะครับ ตกกระทบกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คิดเป็นหน่วยคือกิโลวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ในนี้ท่านสังเกตว่า เฟสสองจะมากกว่านะครับ ตัวนี้ช่องนี้ก็คือต่อวันนะครับ เฉลี่ยต่อวัน ตัวนี้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ เฉลี่ยต่อเดือนก็ เฟสสองก็มากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรายปีนะครับ อ่าโอเคนะครับ ท่านก็เอาค่าตัวนี้นะครับ ไปแนบกับตัวโมเดลของท่านนะครับ คือสร้างมาโมเดลมา แค่ครั้งเดียวนะครับ เสร็จแล้วท่านก็เอาแผงวางนะครับ จัดวางโดยวิธีการโดยใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Skelion นะครับ ในส่วนครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้าใดสนใจนะครับ การอบรมของผมจะ มีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็ลองติดตามข่าวสารทางหน้า Facebook ของผมนะครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมเนื้อหานะครับ กำลังนำเสนอให้ทุกท่านนะฮะ ก็ได้สนใจก็ติดตามหน้าเฟซผมนะครับสำหรับการรีวิวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม